ลูกชายของโจไบเดน
อืม
Vice President รองประธานาธิบดีของอเมริกาปัจจุบันนี้
ค่ะ
เสียชีวิตจากมะเร็งที่สมอง
เสียชีวิต
บารักโอบามาเขาก็ประกาศ Cancer Moonshot สองพันยี่สิบ ในเมื่อเขามี Cancer Moonshot สองพันยี่สิบ เราทำกันมาสำเร็จมาตั้งแต่ สองพันแปด อเมริกันทำ สองพันยี่สิบ ถ้าไทยแลนด์จะทำได้บ้างจะได้ไหม
อืมค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยประกาศ APCO Thailand Cancer Moonshot สองพันสิบเจ็ด ให้ทำให้ได้ในปี สองพันสิบเจ็ด แต่มันมีรายหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าผมรอไม่ไหว คนที่เข้ามาคนนี้ คนนี้คนมานี้ เป็นมะเร็งเต้านม
อืม
เป็นมา สิบ ปี ภาพนี้ นี่คือภาพก่อนระเบิดนะครับ หลังจากนี้ปัจจุบันนี้ปกติแล้ว เพื่อว่าเป็นวิทยาทาน ถ้าเอามาแพร่ภาพแล้วทำให้คนเขา มั่นใจ
อืม
เราจะมีโอกาสช่วยคน เราก็สามารถที่จะจัดการกับมันได้โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องไปตัดเต้านมนะครับ
ค่ะ ติดตามชมรายการภูมิสมดุลได้ทุกวันจันทร์พุธพฤหัสนะคะ ทางช่อง ห้า วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ